สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นอย่างใด สิ่งที่ทุกคนเห็นคือน้ำที่อร่อยมากๆ ทุกคนต้องลองดื่มนะคะ มันจะมีความรู้สึกว่าโซดาบ๊วยๆอะค่ะ ลองชิมดู มันอร่อยมาก ทุกคนรู้ไหมคะว่าคลิปนี้มาจากอะไร มาจากที่ลืมชุดนักศึกษาไว้ที่หอและต้องกลับหอไปค่ะ และการเดินทางของเราในครั้งนี้นะคะ เราใช้รถไฟค่ะ mini heart หนึ่งครั้งอะตึกตึกตึกทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆมันมีภาพที่ชัดแต่คือไม่มืออาชีพไง เรามันมือใหม่ เราไม่กล้าถ่ายอะไรที่มันชัดๆเลยก็เลยแบบ เอ้ยอยากจะถ่ายแบบ อยากให้มันเป็นแบบเก่าๆ อยากให้มันเป็นแบบ เอ้ยย้อนยุค ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ มันไม่ชัดเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ย้อนกลับมาดูด้วย ปรากฏว่า ว้าว เต่าบินไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆ อันนี้คือเต่าอะไรสักอย่างแต่ราคาถูกมากแค่ 15 บาทเอง และนี่นะคะคืออะไรรู้ไหมคะ รถไฟซึ่งเป็นขบวนที่เราจะกลับกันค่ะ รถไฟกลับ คลิปวิดีโอนี้ก็ใกล้จะหมดเหมือนกันค่ะ น้ำยังอยู่นะคะ จริงๆเราซื้อไว้2แก้ว แล้วเราก็กินจนหมด ทุกคนคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นวิวบริเวณแม่น้ำ ซึ่งปกติโดยภาพตาเนื้อคือสวยมาก เมื่อถ่ายออกมาแล้ว เห็นได้อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ คือมันไม่ได้ค่ะ